กลับมาในช่วงนี้ครับกับช่วงของ MOST KNOW LEDGE ครับที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องของศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนทีเดียวเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยถามว่าเรื่องที่มันเป็นวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะทางด้านชีววิทยานั้นมีอะไรที่น่าสนใจหลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามนะครับว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไรสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นั้นมีอะไรที่เป็นกลไกมีอะไรที่มีความสำคัญบ้างวันนี้คุณเอกราชทองสิมานะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่าโครโมโซมนะครับเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้ในช่วงของ MOST KNOW WHY ครับ
สวัสดีครับ กลับเข้ามาใน Most You Know กับเอกราชทองสิมาครับ วันนี้ครับเราก็มาเรียนรู้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์กันอีกหนึ่งคำครับ ศัพท์คำนี้คือโครโมโซม โครโมโซมครับมีอยู่ทั้งในตัวผม ในตัวคุณ และในตัวน้องควายข้างหลัง สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตครับจะมีโครโมโซมอยู่นะครับ โครโมโซมก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นเส้นด้ายครับ พบได้ในนิวเคลียสของเซลล์พวกยูคาริโอตจะมองเห็นชัดเจนนะครับ ต่อเมื่อเรามองผ่านกล้องจุลทรรศน์ และจะมองเห็นชัดเจนต่อเมื่อโครโมโซมเกิดการแบ่งตัวถ้าเกิดว่าเขาอยู่นิ่งๆ เราจะมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขานะครับ โครโมโซมนะครับจะประกอบไปด้วย DNA รวมกับโปรตีนนะครับประเภทเป็นแล้วก็เป็นโปรตีนประเภทฮิสโทนด้วยนะครับ จะเป็นโครงสร้างหน่วยพื้นฐานของโครโมโซม ตัวนี้เราจะเรียกว่านิวคลีโอโซม นิวคลีโอโซมตัวนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะของมันคือ DNA เนี่ยนะครับจะพันรอบแกน แล้วก็เกิดเป็นโครงสร้างเส้นใยโครมาทิน ลักษณะคล้ายๆกับลูกปัดร้อยกับเส้นด้ายแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะหมุนตัวรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่านำโครโมโซมจากทุกเซลล์ในร่างกายนะครับ เอามารวมตัวกัน เอามาเรียงต่อกันนี่นะครับ คุณทราบไหมครับว่าเราจะได้ DNA ที่มีความยาวเท่ากับระยะจากโลกไปดวงอาทิตย์ และไม่ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ ได้ถึง 100 รอบเลยทีเดียวครับ โอ้โห ก็ไม่น่าเชื่อทีเดียวนะครับว่าเซลล์ในร่างกายเรานี้นะครับ เอามาต่อกันนี่มันโอ้โหจะได้ยาวระยะทางไกลขนาดนั้นเนี่ยนะครับ มาดูโครโมโซมต่ออีกนิดนึงดีกว่าครับเขาจำแนกรูปร่างรูปตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ได้ออกเป็น 4 ประเภทครับ นั่นก็คือโครโมโซมเมทาเซนทริกเป็นโครโมโซมที่มีเซนโทรเมียร์อยู่กึ่งกลางแท่งนึกภาพออกนะฮะ ส่วนที่ 2 คือโครโมโซมซับเมทาเซนทริกครับเป็นโครโมโซมที่มีเซนโทรเมียร์อยู่ค่อนมาทางกึ่งกลางแท่งครับ และ 3 ครับโครโมโซมอะโครเซนทริกครับตัวนี้นี่จะเป็นโครโมโซมที่มีเซนโทรเมียร์ค่อนไปทางปลายแท่งและสุดท้ายครับก็คือโครโมโซมทีโลเซนทริก ตัวนี้จะเป็นโครโมโซมที่มีเซนโทรเมียร์อยู่ปลายแท่งของโครโมโซมเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือโครโมโซมครับโครงสร้างหลักของร่างกายเรานี่แหละนะครับเรียนรู้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ทุกวันใน Most You Know ลาไปก่อนแล้วละครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเอกราชทองสิมานะครับและวันนี้คุณผู้ชมและผมก็ได้ทราบกันแล้วว่าเรื่องของโครโมโซมนั้นมีความสำคัญอย่างไรลักษณะเด่นของเขานั้นมีอะไรที่เราสามารถแยกประเภทได้เพราะว่าการที่แบ่งโครโมโซมออกเป็น4ประเภทนั้นจะทำให้เราเข้าใจนะครับว่าโครโมโซมที่มีลักษณะเด่นที่ทำไมจะต้องเป็นเกลียวนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีองค์ประกอบอะไรที่มาเกี่ยวข้องทำไม DNA ถึงมีบทบาทถ้าหากว่ามีโอกาสได้รวมกันกับโปรตีนประเภทฮิสโทน นี่ฮะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าหากว่าพอเรารู้แล้วมันจะคลายความสงสัยเรื่องของโครโมโซมนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะได้เห็นนะครับในเชิงของการใช้ในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับหลายครั้งทีเดียวในเรื่องของการที่จะตรวจสอบนะครับว่าจะแยกแยะจะดูเรื่องของลักษณะเด่นของแต่ละคนเป็นอย่างไรวงการทางการแพทย์นั้นได้นำเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโครโมโซมมาใช้กันอย่างแพร่หลายและณวันนี้นั้นโครโมโซมที่หลายๆคนรู้จักกันดีแต่ว่าจะต้องมีการพัฒนาอะไรหรือไม่เพื่อที่จะให้สายพันธุ์ที่ถูกต้องโลกมนุษย์ในยุคนี้กับยุคหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าเราได้รู้ประโยชน์ของการใช้โครโมโซมเราได้รู้ลักษณะสำคัญของโครโมโซมปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการแพทย์โดยเฉพาะการจะหาวิธีการในการรักษาโรคบางโรคที่เคยเป็นปัญหาในอดีตในปัจจุบันนี้คิดค้นศึกษาวิจัยถัดจากนี้ไปปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะถูกคลี่คลายด้วยการรู้จักและใช้โครโมโซมอย่างถูกต้องครับเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงสุดท้ายของรายการนั้นจะพาคุณผู้ชมไปย้อนอดีตเรื่องราวเกี่ยวกับโทรทัศน์นี่นะครับจวบจนกระทั่งปัจจุบันเพื่อที่จะได้เห็นถึงอนาคตว่าจอตู้สี่เหลี่ยมๆณวันนี้ถ้าหากว่าอยากจะดูอยากจะได้ข้อมูลอยากจะติดต่อสื่อสารกันทำได้หรือไม่เพราะว่าโทรทัศน์สมัยใหม่นี้เขาบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินครับ